แดนนี่เบบี้เบสคาโลยิมครับนะ วิ่งเตะบอลเก่งมากๆเลยนะครับนี่ เออ เออคือเตะเตะฟุตบอลกีฬาอบตผ่านไปหมาดๆเมื่อกี้นี่เออแล้วก็กีฬากีฬากลุ่ม เบบี้เบส น้ำเงินข้าวหอมสิทธิ์ฟ้าใหม่อ่ามวยคู่นี้ครับมีรางวัลพิเศษอ่าข้างละหนึ่งพันบาทนะครับอ่าวางไว้เรียบร้อยแล้วครับครับ ขอบคุณมากครับมาขอบคุณมาก อ่าคุณที่เราประโคนนะครับขอบคุณท่านมากๆครับผม อ่าปีครับมาปีรับเลยครับมารับเลย อืม ขอบคุณครับคุณเสือครับนี่บุคลากรของเรานะครับอบตบ้านไทรครับเสือเสาประโคน อ่าเสื้อแดงแดงเสือเสือแดง กรรมการชี้ขาดบนเวทีก็ยังท่านเป็นผอกิรติจางรำอยู่นะครับผอกิรติ จางรำนะครับจากโรงเรียนบ้านกุดโบสถ์ครับอำเภอ เสริงสางครับ อำเภอ โรงเรียนบ้านที่มี โรงงานแป้งมันที่ใหญ่ที่สุดในโคราชนะครับนะ โอ้โห เบบี้เบสหุ่นม้าเทศเลยนะครับนี่นะเอา เจอของจริงหรือของอะไรก็แม่จะไม่รู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ น้ำเงินข้าวหอมผิดฟ้าใหม่ครับอืม อ่าฝึกไหว้ครูมายังไงครับอ่าไหว้ครูเลยลูกไหว้ครูเลยอ่า สามยกเนาะสามยกหรือจะเอาห้า สามพอสามครับสามสามครับ สามครับสามยกยังไม่ได้บอกครับขออภัย ใจเย็นๆ เออ แต่ที่ได้จับไปนี่ก็เป็นงานของพี่น้องเราหรอกเนาะพวกพวกเราเนาะงานใหญ่ๆไม่ได้จับไปกับเขาหรอก เออ เออ ทีมงานพวกเราเองครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึงงานพระใหญ่เนาะเอองานพระใหญ่ ครับครับนะ พอมวยคู่ที่ผ่านไปลืมมงคลใช่ไหมครับเออลืมมงคล อ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเก็บไว้ให้ครับเก็บไว้ให้นะ ยกที่หนึ่งครับ ถ้าทำได้เหมือนซ้อมเนี่ยมันจะดีมากๆครับ อยู่ตลอดเวลาขึ้นเวทีมันจะตื่นเต้นนะครับมันจะตื่นเต้น นี่ถ้าชกได้เหมือนซ้อมนี่เอาเออ ออกอาวุธแต่ละครั้งต้องมั่นใจ ยืนห่างๆก็เตะไม่ถึงครับแม้แต่ยิงใกล้ๆนี่คู่ต่อสู้ดึงตัวหลบเลยก็แม่ นั่นเห็นไหมนั่นนั่นแหละครับอ่า ดูเขาออกอาวุธนะครับมาเตะขวาต่อยขวานะครับยิงมาขวานะครับโอ้ฟ้าใหม่ยับซ้ายต่อยขวาเอาไปครับมาซ้ายต่อยขวาต่อยขวาต่อยไปยับขวาไปมาซ้ายต่อยขวา อ่าเบบี้เบสต้องโตโต้นะเบบี้เบสโตโต้ อ่า อ่าเอาเดี๋ยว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  อย่าให้เขาได้ใจนะ อ่า หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งอย่างยิ้มระรื่น ต่อจากคนนี้เป็นเพชรไร้ขิงชอชัดชัยนะครับอ่ะทีมงานเราข้างบนอย่าให้พร่องนะดูแลเต็มที่นะครับเนะดูแลตลอด <laughs> เออ อะไรหมดก็รีบบอกนะครับ อ๋อนี่ขอบคุณครับพี่อ้วน สุภกิจนะครับ บุตรพิยากลัด พี่พี่อ้วนสุภกิจบุตรพิยากลัด ช่วยทางเจ้าภาพมาอีกสามร้อยบาทนะครับช่วยเจ้าภาพมาสามร้อยบาทยกที่ ยกที่สองครับไฟบอกยกครับ นั่นเขาไม่กลัวก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเออ เออนั่น ใจต้องมาใจมันต้องมาเออ ต้องเดินนะต้องเดินเดินบทเดินเบียดเดินบทเดินเบียดเอ้า อย่ามัวแต่จ้องอย่ามัวแต่จ้องเออ นั่นเอ้า โอ้ถีบซ้ายครับแม่ของ <laughs> ข้าวหอม เออ มาตอนอย่างนี้แม่ เออต้องสู้ เออ อาวุธอะไรก็มีเอา ขายาวๆมัดยาวๆเอาเขาเตะมาเราเขาเตะไปนั่นเห็นไหมเนี่ยเขาเตะไม่โดนเราก็ได้ เอา สนุกสนานกันไปลูกเออเอา เอาข้าวหอมถีบซ้ายมาเอา ถีบขวาอีก เออถีบซ้ายอีก เออ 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 ตีตี อ่าเอาเบบี้เบสตีตี อ่าตี อ่า ไม่เห็นจะเป็นอะไรเออ เออ หอมเตะขวาเบบี้เบสตีมันขวาเขาถีบซ้าย เบบี้เบสตบตีซ้ายตีขวาตีซ้าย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  เออ นี่ ไม่เห็นจะยาก เออ สามนะเอาลุยลูกลุยเออ เอาเบบี้เบสตีมันเอาตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายเบบี้เบสตีซ้ายตีซ้ายตีไปเข้าไปเข้าไปรู้ตีขวาเออ ข้าวหอมข้าวหอมลุยเอาข้าวหอม เอาเดินเขาต้องเดินถีบซ้ายเบบี้เบสตีหอมตีเบบี้เบสตีซ้ายตีขวาเบบี้เบสอ้าวเร็วลุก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 เออ เบบี้เบสเอาต่อขวาตีเขาขวาไปเขาหอมตีขวาเบบี้เบสตีซ้ายเอาเอาเอาขวาไว้เอาออกมาออกมาเออ ชนเลยชนเลยทั้งคู่ชนเลยไม่ถอยไม่ถอย เออเออเออ เอาเอา นี่ เบบี้เบสมาถอยมาหอมถีบซ้าย หอมถีบไปเลยครับ เอาเออหอมต่อยเอาตี เอาตีเอาหอมตีเบบี้ตีเอาเบบี้ตีตี อ่า โอ้ย การทีเด็ดครับข้าวหอมเอา เอา ไปปลายยกสุดท้ายแล้ว หมดยกหมดยกหมดยกอ้าวกอดกอด หอมหอม โอเคครับมาขอโทษขอไปกันด้วยโอ้โหจ้าจ้าจ้าเออ เอาเสียงกันไหมเราเอาเสียงกันไหม เออเรียนเชิญครับคุณนายจ๋าครับคุณนายจ๋าครับมา คุณปานันสุดฉลาดครับคุณนายท่านประหลัดนะครับคุณนายจ๋านะครับเอาเอาซองให้ท่านครับเอาซองให้ท่านเออ เบบี้เบสนักพาโลยิม